ชอบใส่เสื้อขาด ชอบทรงนี้ ชอบทรงนี้ ชอบทรงนี้ค่ะ
หัวใจคนซื่อ
ชอบทรงนี้
จะจดจำฝังใจ
ชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัว
ไม่รัก ชอบอกหักรักเขา
ข้างเดียวจะบอกเขาแล้วเขาไม่รัก ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ เสื้อขาด Thank you ค่ะ Thank you Thank you ค่ะ Thank you very much ค่ะ ผมก็ชอบ ผมก็ชอบนะ มีคนชอบไหม ชอบทรงนี้ ชอบทรงนี้ แต่ก็ใส่ทรงนี้มานานแล้วนะ ไม่ได้เพิ่งใส่นะ ใส่แบบนี้มา 15 ปีแล้วนะเนี่ย